ข่าวดีของเหล่า biker นะครับทททสุราษฎร์ธานีรวมกับคนรักสองล้อสุราษฎร์ธานีเตรียมจัดงานศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งที่2กระตุ้นการท่องเที่ยวครับโดยเมื่อวานนี้นะครับที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนายมนตราพรหมสิ้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางสาวนันทวรรณสิริโภคภัทรผู้อำนวยการทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีร้อยตำรวจตรีองค์อาจจุลภักดิ์ประธานจัดงานศรีสุราษฎร์ไบค์วีคพร้อมด้วยผู้สนับสนุนและชาวไบค์วีคผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนรวมแถลงข่าวการจัดงานศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งที่2นะครับซึ่งจะจัดขึ้นบริเวณสนามข้างโรงแรมไดมอนด์สุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่
อืม
28 ถึง 29 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะเรื่องนี้ค่ะร้อยตำรวจตรีองค์อาจก็บอกนะคะว่ากิจกรรมศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งที่2จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขามีความพร้อมและก็มีความปลอดภัยสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้เลยอย่างมั่นใจและก็มีความสุขค่ะโดยจะมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเหมือนญาติมิตรชุมชนและก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะพร้อมด้วยให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่มารวมด้วยมิตรภาพนำใจไมตรีและจะถือใช้โอกาสนี้ค่ะเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงภาพรวมของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักประกอบกับว่าแน่นอนค่ะเรื่องของรายได้ก็สำคัญนะคะรายได้ที่ได้รับนะคะจะได้รับมอบนะคะเป็นทุนการศึกษาสนับสนุนโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ
ครับผมทางด้านของนางสาวนันทวันกล่าวว่าการจัดกิจกรรมศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งที่2นี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวกลุ่มคนรักสองล้อได้เข้ามาเที่ยวในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีบางทีมาจากสิงคโปร์มาเลเซียก็มีนะและอำเภอต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวดังจะสังเกตจากข้อมูลเข้าพักตามโรงแรมรีสอร์ทและแหล่งช้อปปิ้งทั่วไปมีการท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมากทั้งก่อนและหลังการจัดงานจึงขอเชิญชวนชาว
อืม
biker และนักท่องเที่ยวทั่วประเทศมาเที่ยวงานอย่างมีความสุขปลอดภัยทุกการเดินทางในกิจกรรมดังกล่าวนะครับกิจกรรมนี้จัดเป็นครั้งที่2จัดขึ้นภายใต้การขับขี่อย่างปลอดภัยชิมช็อปวิถีถิ่นท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสังคมเป็นสุขโดยได้นำเสนอรูปแบบและทำการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและอัตลักษณ์ด้านอาหารที่อยู่ในรวมร้านอร่อยสุราษฎร์ธานีและอาหารวิถีถิ่นและภายในงานนอกจากจะมีการแสดงดนตรีตลอดงานแล้วนะครับภายในงานได้มีการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านยานยนต์โดยเฉพาะเราได้รับการสนับสนุนการจัดการแสดงยานยนต์จากกลุ่มฮาร์เลย์เดวิสันหรือว่าฮาร์ลีย์เนี่ยนะครับกลุ่มไทอัมและกลุ่มผู้ชื่นชอบการขับขี่มากมายรวมถึงการสร้างจากฝีมือคนไทยอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
อืม
biker ของเราก็มีนะน้องชิโบมี
มีนะต้องทำกลกันนะเขียท่านี้เรานะหนังเลตาไม่กระพริบอยู่เหมือนกันนะคะที
biker ของเรา ครับ